ละครหมายถึงการแสดงแบบหนึ่ง ผู้ที่แสดงเรียกว่าตัวละคร มีวิธีหรือสถานที่ที่ใช้ในการเล่น มีบทละครให้ตัวเล่นตามเนื้อเรื่อง และอาจจะมีดนตรีประกอบการแสดงนะครับ องค์ประกอบของละครมีดังนี้ครับ โครงเรื่องคือการวางแผนกำหนดลักษณะการกระทำต่างๆของตัวละครนะฮะ แก่นของเรื่อง คือจุดมุ่งหมายสำคัญของละครเรื่องนั้นๆ ข้อคิดต่างๆนะครับ 3. ลักษณะของตัวละคร ในละครแต่ละเรื่องจะต้องมีการกำหนดบุคลิกลักษณะนิสัยของตัวละครว่าตัวนั้นมีนิสัยอย่างไรความสัมพันธ์อย่างไรกับตัวละครอื่นๆนะครับ บรรยากาศที่ใช้ในการแสดงคือสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวละครของเรา เป็นสิ่งที่ช่วยสร้างอารมณ์ความรู้สึกความประทับใจให้ผู้ชมได้ซาบซึ้งและมีอารมณ์ร่วมไปกับตัวละครนั้นๆนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ